สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูมัทฉะนมชมพูชมพู สูตรนี้ไม่ขมไม่ฝาดมัทฉะกลมกล่อมหอมกลิ่นสละเฮลบลูบอยแล้วก็มีทั้ง two tone three tone เลย เริ่มทำแก้ว 16 ออนซ์ลี่ก็จะใช้มัทฉะคาวามินะคะ เป็นมัทฉะญี่ปุ่นแท้จากเมืองชิซุโอกะ อ่านชื่อเมืองแล้วนึกถึงชิซุกะกับโนบิตะ <laughs> แก้วแรกเราก็จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 40 ml การใส่น้ำร้อนไปก่อนจะช่วยให้มัทฉะไม่นอนก้น เราก็ใส่มัทฉะ 2 กรัมหรือ 1 ช้อนชาแบบไม่พูนมากนะจ๊ะ ค่อยๆผสมคนเข้าให้เข้ากันกับน้ำร้อนดี ใครมีแปรงก็ใช้แปรงนะคะ จากนั้นก็น้ำแดง Hale's Blue Boy ใส่ 25 ml ค่ะ นมข้นจืด 40 ml แก้วนี้ลี่ทำเป็น 3 โทน 3 ชั้นนะคะ คนน้ำแดงกับนมข้นจืดให้เข้ากันก่อน แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปยังไม่ต้องเต็มแก้วนะทุกคนแค่ 3 ส่วน 4 แก้ว แล้วก็ลดช่องว่างน้ำแข็งให้น้อยที่สุดค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำแข็งลงไปอีก แล้วก็ใส่นมสด หรือนมพาสเจอร์ไรซ์ที่ 70 ml ค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วได้เลย ทีนี้ก็ค่อยๆเทมัทฉะลงไปช้าๆนะจ๊ะ เขาก็จะแยกชั้นให้ค่ะ จากนั้นก็ top ด้วยฟองนมอีกนิดนึง อันนี้ใครจะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะ แต่การใส่ฟองนมเพิ่มก็จะช่วยให้รสชาติของแก้วนี้กลมกล่อมมากขึ้น ดื่มง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบความแบบดื่มง่ายเกินไปอยากได้มัทฉะชัดกว่านี้ ก็ไม่ต้อง top ฟองนมจ้ารสมัทฉะชัดเจนนำมาก่อนเลยแต่ไม่ขมนะคะ และได้ความหวานความหอมจากน้ำแดงแบบหวานกลางๆพอดีค่ะ แก้วนี้ลี่ไม่ทำรสชาติหวานมาก ใครชอบหวานมากก็เพิ่มน้ำแดงเลย แก้ว 18 ออนซ์เราใส่น้ำร้อน 45 ml ตามด้วยผงมัทฉะ 1 ช้อนชาพูนย้ำว่าพูนนะจ๊ะ หรือว่าประมาณ 3 กรัมค่ะ แล้วก็คนผงมัทฉะให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดีเลย ทีนี้เราก็จะมาทำ two tone ค่ะ ใส่นมพาสเจอร์ไรซ์ลงไป 75 ml ตามด้วยน้ำแดง Hale's Blue Boy 30 ml ต่อด้วยนมข้นจืด 45 ml แก้วนี้ที่ไม่ใส่นมข้นหวานเพื่ออยากดึงรสชาติของน้ำแดงกับมัทฉะให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ลดความนมไม่ให้นมข้นเยอะเกินไป แต่ถ้าใครสายเน้นนมชอบความมันนมเป็นหลักอะจะลดน้ำแดงนิดนึงแล้วก็เพิ่มเป็นนมข้นหวานก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็เทมัทฉะลงไปด้านบนช้าๆ แก้วนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เวลากินแก้วนี้จะคนง่ายที่สุดเลยเพราะว่าแค่ two tone ต่อด้วยแก้ว 22 ออนซ์ ใส่น้ำร้อนลงไป 55 ml ค่ะ ตามด้วยผงมัทฉะของคาวามิที่ 1 ช้อนชาครึ่ง หรือประมาณ 3.5 กรัมค่ะ จากนั้นก็ผสมผงมัทฉะให้ละลายเข้ากับน้ำดีก่อน สำหรับน้ำแดง Hale's Blue Boy ใส่ 35 ml ค่ะ น้ำแข็งค่ะแก้วนี้ three tone สไตล์แก้วแรกเลย แต่จะต่างกันตรงที่ชั้นล่างสุดจะเป็นน้ำแดงเพียวๆค่ะ ส่วนนมข้นจืดเราใส่ชั้นกลาง 55 ml และนมพาสเจอร์ไรซ์ 90 ml ค่ะ ขยับแก้วเฉพาะส่วนกลางนิดนึงเพื่อลดช่องว่างน้ำแข็ง ลี่จะไม่จับโดนน้ำแดงเลยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำแดงเขาแตกตัว เขาจะได้แยกชั้นสวยๆค่ะ ต่อด้วย Matcha เทด้านบนค่ะ ต่อด้วยการ top ฟองนมข้างบนอีกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำเครื่องดื่มเนี่ยสนุกมากๆเลย 3 สีเหมือนกัน แต่ว่าเราจะจัดเรียงแบบไหนสไตล์ไหนก็ได้ create ได้ตามชอบเลย แล้วรสชาติก็อร่อยด้วย มีเพื่อนๆหลายคนทัก inbox มาในเพจค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องรสชาติ ลี่จะบอกเลยนะคะว่าแต่ละที่ชอบรสไม่เหมือนกันเนาะ เอาสูตรเนี้ยตั้งต้นแล้วก็ปรับตามที่ลูกค้าชอบดีกว่า อย่าไปเครียดมากค่ะ ชงน้ำถ้าเราเครียดอะรสชาติจะไม่อร่อยนะ การทำเครื่องดื่มถ้าตอนทำเรามีความสุขอะรสชาติเครื่องดื่มมันจะออกมาดีขึ้นนะ อร่อยกว่าตอนที่เราอารมณ์เสีย ไม่เชื่อลองดูค่ะ อย่ายึดติดกับทฤษฎีมากเกินไปค่ะ ให้ปรับทุกอย่างตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหน้างานเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยจ้า ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย